เอาสวัสดีเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อย สวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube แล้วก็หนูน้อยแฟนเพจทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มาสู่กันต่อเนาะค่ะเนาะกับแนวทางฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม สำหรับเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมหลุดเด้อค่ะเด้อ หลุดนะคะเนาะ เป็นจังไดน้ออีพ่ออีแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง เสียหลายกันบ่น้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยขอโทษ แฟนคลับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมหลุดท่านผู้ชมหลุดทั้งสามรอบนะคะเนาะหลุดไปทั้งสามรอบท่านผู้ชม เข้าแค่เลขเด่นวิ่งรูดเด้อค่ะเด้อ เข้าแค่เด่นวิ่งรูดท่านผู้ชมเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดเนาะค่ะเนาะเข้าแค่เลขเด่นท่านผู้ชม อ่าสิบห้าคู่วิน หลุดเนาะค่ะเนาะหลุด สิบห้าคู่วินหลุดเด้อค่ะเด้อ เอ้าเมื่อนี้สู้กันต่อท่านผู้ชม ท่านใดที่จะสู้กะ ไปต่อเนาะค่ะเนาะท่านใดที่บ่ไหวหยุดพักก่อนเด้อค่ะเด้อ หยุดพักก่อนท่านผู้ชม เอาแค่เจ้าของไหวเด้อค่ะเด้ออย่าเฮ็ดให้ครอบครัวหรือว่าเจ้าของเดือดร้อนเด้อค่ะเด้อ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขแอดมินน้อยฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตาม บ่มักผ่านเนาะค่ะเนาะ มารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ เลขฮานอยตารางนี่ถ้าหลุดแล้วจะไม่เคยหลุดซ้ำเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ท่านผู้ชม กะอยากให้ ระมัดระวังไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะอยากจะให้แฟนคลับ เอฟ ซี อีพ่ออีแม่ทางช่อง เบาๆไปก่อนเด้อค่ะเด้อระมัดระวังไปก่อนท่านผู้ชม เบาๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นจับวินนะคะ หนึ่งสองสี่ ห้า สามเจ็ดนะคะเลขเด่นจับวินนะคะเด่นหนึ่งและสอง เด่นหนึ่งและสองวิ่ง สองรูดสองด้วยค่ะเด้อ หากท่านใดที่จะลดต้นทุนเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อยากจะลดต้นทุนเจ้าของท่านผู้ชม ให้ดูเลขเด่นวิ่งรูดแอดมินเด้อค่ะเด้อเด่นวิ่งรูดก็คือเด่นหนึ่งและสองวิ่งรูดสองนะคะเนาะ หากท่านใดที่มีเลขเด่นเลขมัก ในใจเจ้าของนะคะเนาะบ่ว่าจะได้เลขเด่นมาทางใด ให้เอามาจับใส่กับเลขเด่นแอดมินเด้อค่ะเด้อหนึ่งกับสองท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดอย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นวิ่งรูด พลาดยากมากเด้อค่ะเด้อ สิบห้าคู่วินนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสี่ เอ้าท่านผู้ชม เลขหนึ่งสี่ตรงกับเลขธูปที่แอดมินจุดขอลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ซึ่งแอดมินหน่อยได้ลงคลิปไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานตอนประมาณสี่ทุ่มท่านผู้ชมแอดมินได้ลงคลิปลาวพัฒนาไปแล้วเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินได้จุดธูปนำเด้อท่านผู้ชมจุดธูปขอลาวนะคะเนาะขอลาวพัฒนา แต่ว่ามาตรงกับตารางฮานอยมัดรวมเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองสาม สองเจ็ด หากท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าทาแอดมินหน่อยจับให้ก็อยู่เป็นโมกันจักแปดเก้านาทีเนาะค่ะเนาะ สี่ห้า สี่สาม สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าเจ็ด และสามเจ็ดนะคะ นอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม สามรอบนะคะพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดเด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุด ตารางนี่ท่านผู้ชม นอยเฉพาะกิจก็เข้าบ่อยมากเด้อค่ะเด้อเมื่อวานแตกนอยเฉพาะกิจสามตัวเนาะค่ะเนาะมี พี เอฟ ซี เพิ่นได้อยู่เด้อค่ะเด้อ เอาหากท่านใดที่บอท่านไหนมีช่องทางแท่งหวยนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยมีเว็บดีๆ มาแนะนำนะคะ สมัครง่ายจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นมีทุกหวยเด้อค่ะเด้อสมัครง่ายจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นมีทุกหวย หากท่านใดที่สนใจเว็บดีๆจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นเด้อค่ะเด้อทักไลน์มาขอลิงก์กับแอดมินหนูน้อยได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เอาต่อมาหกคู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะสองสี่ สองห้า สองสาม สองเจ็ด ห้าเจ็ดและ หนึ่งเจ็ดนะคะหกคู่เด่นเน้นเจาะ ห้าน้อยมัดรวมสามรอบเด้อท่านผู้ชม เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุด หกคู่เด่นเน้นเจาะนั่นท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอาต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ อีพออีแม่แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักจัดขัดผ่านท่านผู้ชม มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ สามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมาเนาะค่ะเนาะเลขในนี่ท่านผู้ชมหกตัวนี้มา มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อค่ะเด้อมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เพราะว่าแอดมินจับให้หมดเลยท่านผู้ชมแอดมินหน่อยจับวินให้หมดเลยท่านผู้ชมถ้าเลขมาครบทั้งหกตัวไม่พลาดแน่นอนหนึ่งคู่ เด้อค่ะเด้อ เอาอีพออีแม่แคปหน้าจอ ไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ต่อมาหากท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่อยากจะลองใส่ยาสีฟันสมุนไพรกับแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ ยาสีฟันเป็นยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรนะคะ ช่วยลดอาการเสียวฟัน และช่วยลด อาการอักเสบของเหงือกได้ดีมากๆเลยนะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาเหล่านั้นก็มาสั่งไปลองใช้ดูนะคะเนาะเพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ทานได้ทั้งชายและหญิง จะมีโมโนและเขาชะงุ้มนะคะ โมโน สกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ โมโนจะเป็นตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ เขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัด ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลังปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชาเท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ เอาหากท่านใดที่สนใจนะคะเนาะ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยส่งของทุกวันนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม ขอให้โชคดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พอกันไหมคลิปหน้า สวัสดีค่ะ